แฟนคลับ Official
เฮ้ย เออ
โอ้
โอ้
เกือบไป ทุกคนถอยไปก่อน
ครับโอเค
เดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง
ไปไปไปนาจีมานี่มาโอเคคุมกันลุงคุมกันลุงโอเคโอเค เอาไปไหนแล้ววิ่งไปแล้วเหรอ
ได้ได้
ไปแล้วไปแล้ว
โถ่เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงไฟด้วยว่ะน่าจืดเอาไงดีซากุระ
ไปไหม
ไปเลยไปเลยไหม
ไปดิไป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 คุณลุงไปไปไป
ไปทำไม
เอาหน้า เร็วลุงเร็วเร็ว
ผมบอกอยู่ว่ากระโดดอย่างนั้นไม่ได้
เอาเหรอโอเคลุงเดินเอาผมเดินเป็นเพื่อนเอาไปไปไป
มีเวลาเร็วเร็วเร็ว
ไม่มีเวลาแล้วไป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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เอ้า
โอ้ไฟ
อาจารย์นัทเป็นคนเอ้าเฮ้ย อาจารย์นัท
ถึงเวลาตายของแกแล้ว
โอ้ยนี่มันสัมพุทธานี่ว่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยนี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ต่อไปนี้มันเป็นหน้าที่ผมครับผมขอสานต่อจากนี้เองครับ
เฮ้ยนายเป็นใครอะอยู่ๆก็มายุ่งไม่เห็นอาจารย์นัทกำลังไอ้นี่อยู่อะ
ดีม
ฮะ
พอได้แล้ว
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เอา เอ้าหายไปแล้ว เอ้าเฮ้ยแล้วลุงอะ
เอ้า
เอ้า
ชิบหายแล้ว
ชิบหายภารกิจ
นี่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 ลงดูนี่
โอ้ลุงใจหายใจคว่ำหมดมานี่สิโถลุง
ลุง
ลุงไม่เดิน
หมดเรื่องแล้วใช่ไหมมันไม่อยู่แล้วใช่ไหม
หมดแล้วลุงเอออาจารย์ยังว้ายตกใจอะไรเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้
โทษทีโทษที
อ่ะอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ถามหน่อยเมื่อกี้ใครอ่ะ
เออ
ทำไมเขาดู
กี้น่ะเหรอ อืม นินจานักฆ่าน่ะ คงเป็นคนมาจ้างคนนี้มาสังหารซาบุสะหรือมั้งแต่บังเอิญมาเจอตอนเราสู้กันพอดี
แต่มันก็ไม่ควรไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาละพอได้แล้วอย่าลืมสิเรามีหน้าที่ต้องทำอะไร
จริงด้วย
อืมนั่นแหละเพราะงั้นไปเดินทางกันต่อดีกว่า
ไป
คุณลุง เดี๋ยวพอถึงที่แล้วขอคุยอะไรหน่อยนะ
ได้เลย
โอเคงั้นนำเลยครับผม ไปนินจานักฆ่า ให้มาสังหารซาบุสะ แต่บังเอิญมาสู้กับเราพอดี อะไรวะ
เออวินวันนี้มึงกินข้าวยัง
อืมยังทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมไม่กินอ่ะ
เอ้าก็กูไม่หิวอ่ะ
เนี่ยมึงแบบนี้ไงเขาเลยมารักมึงอ่ะ
ใครไม่รักกูวะ
วินเห็นท้องฟ้าปะ
ทำไมวะ
ท้องฟ้าสีอะไรวะ
สีฟ้า
เออกูถามอย่างนั้นแหละกูตาบอดสี
มึงโง่เออมึงโง่มึงโง่เลยฮะ
ขอโทษมองไม่เห็นจริงไงก็เลยถามเนี่ย
มึงเบิกมึงเบิกเน่คงแหวนไปของตระกูลอะไรไม่รู้อะมึงเบิก
อะไรวะอะไรเนี่ยมึงชงอะไรเนี่ย
นะโกโก้มันตินอร่อยมากเนี่ยมีมีไอติมอยู่แล้ววะ เอากูให้ไม่เอาอ่ะ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
มึงหิวไง
เอ้า
หิวเว้ย
เอ้ยอยู่ไหนกันอ่ะ
ข้างบนข้างบน
อะไปทำอะไรข้างบน
มึงใจเกเรนะวินเนี่ย
อืมกำลังกำลังสานสานสัมพันธ์อยู่
ไอ้ ไงแทน
อ่าว่าไง
แล้วมึงเงียบทำไมเนี่ยมึงวินพูดกับเพื่อนบ้างสิ
อยู่ว่า มันพูดได้เลยนะ
พูดไอ้แทนพูดได้นานแล้ววินมึงอย่าช็อตไอ้เหี้ยขอร้อง
กูเห็นมันนิ่งมากเลยหลายพาแล้ว
ไปแทนเข้าบ้านเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูยำเนื้อให้กินเพื่อน
จะดีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูโอเคไปไปไป
แทนมึงเอาหม้อมายัง ตรงนี้แหละ
ไม่ไม่เตรียมกันมา
เอ้ากินชาบูเหรอ
ใครใครก็เตรียมกัน
ไอ้ลุงเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยแล้วไหวกันไหมเนี่ย น่าจืด
ไหวอยู่
โอเค นี่ก็จะไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยเอาเลือดแตก
ไอ้ลุงเบรกไม่อยู่ลุงแตกเรียบร้อย
ลุงลุง
ว่ายน้ำไปก่อน
ขึ้น
อ่ะ
เฮ้ยอาจารย์นัทสอนอะไรผมอย่างหนึ่งสิ
ฮะ
ผมเห็นอาจารย์เดินบนน้ำได้อ่ะ สอนผมหน่อยสิ
เดี๋ยวค่อยสอนแล้วกันนะไม่ใช่ตอนนี้
โอ้โห
เหมือนอาจารย์ก็น่าจะลืมเหมือนกันนะ อ้าวไม่ลืมแล้ว
นี่ไงเดินโชว์ไปหนึ่งที
เอ้ย
ไอ้ลุงเมื่อไหร่จะถึงบ้านลุงเนี่ยง่วงแล้วเนี่ย
ไปกันเถอะ โอ้
เออ
ตรงไปเลี้ยวขวาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
เฮ้อ
แล้วมีทางที่เร็วกว่านั้นไหมลุง
นั่นสิ
วิ่งตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
อืม
แค่หนึ่ง
นั่นแหละเหมือนอาจารย์สกายเลย
ลูก เหนื่อย
ลุงอ้าวหอบแดกซะแล้วซากุระ
เหนื่อยเหรอ เอานี่มา มามานั่งพักตรงนี้กันก็ได้
นั่งนั่ง อ่ะนั่ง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 มาจอซากุระจอจอ
นั่งพักกัน
เออ
เออ
มีใครเอาลูกอมไหม
เอาลุงเอาเอาเอาไอ้เหี้ยทำตัวเหมือนเด็กเลยแต่เอาเอาไว้ก่อน โอ้ลุงใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไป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 
เออลุงผมสงสัยอ่ะ ผมไม่ถามอาจารย์นัทดีกว่าถามลุงดีกว่าเผื่อลุงรู้ถ้าลุงไม่รู้ค่อยถามอาจารย์นัท
สงสัย
ไอ้นินจานักฆ่าเนี่ยลุงพอจะอธิบายผมได้ไหม
นินจานักฆ่าก็คือนินจาที่เหมือนฮิตแมนใครเคยดูหนังไหมฮิตแมนเออ
อ๋อเคยดูเคยดูเคยดู
นั่นแหละ นั่นแหละ ก็แค่โดนจ้างไปให้ไปฆ่าคนนั้นแหละคนนี้คนนี้คนนั้น
ก็คือ ไอ เด็กคนนั้นคือโดนคือเด็กคนนั้นเป็นนินจานักฆ่าเหรอ
น่าจะใช่นะ
แล้วจ้างให้ไปฆ่าไอ้ซาบุสะที่สู้กับอาจารย์นัท
ถ้าตามจริง อืม
แล้วบังเอิญก็คือว่าอาจารย์นัทสู้อยู่พอดีแล้วก็คือไอ้เด็กนั้นก็ฉวยโอกาสที่จะเอาศพไปเลย
น่าจะใช่
เหรอ
แล้วก็คือ
แล้วก็คือ
ก็ ก็เราชอบพูดแล้วก็คือบ่อยเมื่อกี้
แล้วก็คือ
เลยแซวเลย
แล้วก็คือ
เออ
ช่างมันเถอะ
น่าจะพักน่าจะพักกันพอแล้วแหละ
โอ้ย โอเคก็ได้ ไป
อืมแต่ว่าแต่บ้านลงอยู่นะอ๋ออ๋อนึกออกแล้ว
เอา
ลุง
ก็รู้
เป็นบ้านเองงั้นเหรอ
เอาเอาอาจารย์นั้นนี่เหรอแคว้นน้ำเนี่ย
อ่าใช่เนี่ยแหละ
โอ้
ไม่เคยมาเลยฮะ
ไปจังเลย
ท้องฟ้าก็จะแปลกๆหน่อยนะ
มันก็ดูสงบดีนะ
เงียบเลยอ่ะ
อืมใช่มันเงียบแบบมันมันสงบแบบเงียบไปเลยอะ
มันรู้สึก
คนไม่ค่อยกล้าออกมาหรอกเวลาอย่างเงี้ย
อาจารย์สุดที่มันดูล้างไงไม่รู้
ทำไมอ่ะลุง เอา
ฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะเห็นไหมนะข้างบนอ่ะ
เอ้า
อ๋อฝุ่น
อ๋อ
เหมือนลุงมีความลับอะไรบางอย่าง เดี๋ยวรอกันก็ได้เพราะเหมือนเห็นว่าอาจารย์น่าจะขอคุยอะไรกับลุง
เออ
เราจะแอบฟัง หรือฟังด้วยกันนี่แหละ
เออได้ได้
โอ้ยลุงถึงบ้านยัง
เอาล่ะถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
โอ
เนี่ยละบ้าน
้ บ้านใหญ่อยู่นะเนี่ย งั้นเข้าเลยแล้วกันนะครับ
โอ้ ย
<laughs> โอ้
โอ้โอ้
มีของกินซะด้วยอะไรเนี่ย
เอ่อ
อ่านี่แหละ
มีรูป มีอะไรอีก โอ้มีตู้ปลา มีน้ำ
แล้วเดี๋ยวนี่บ้านลุงทำไมทำไมเล่นเล่นเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลย
ชั้นบนมีอะไร เอาขอโทษครับลุงขอโทษครับขอโทษครับ
โซนจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
อ่า อาจารย์นัทจะคุยอะไรกับลุงเหรอผมอยากรู้อ่ะ
นั่ง นั่ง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 
เออใช่พอดีเลย
อ่านั่ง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 
ลุงนั่งก่อนเลย
อ่าผมนั่งนี่ก็ได้ อาจจะ ก๋วยเตี๋ยวเสียแล้วลุงไป
ก็ลุงจะเก็บเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมกูนั่งนี่คนเดียวล่ะ <laughs> ซากุระน่าจืดมานั่งนี่หน่อยก็ได้แม่ เออ ไม่ต้องละซากุระ
อ่าลุงนั่งข้างๆให้แล้ว
โอเคดีมากลุง อ่ะ
โอเคลุง ขอถามเลยหน่อยแล้วกัน
ว่ามาเลย
เมื่อกี้ตอนที่ซาบุสะพูดว่าอยากได้ตัวลุงนี่มันคืออะไรกันแน่
เออใช่
นั่นสิลุง
สรุปเรื่องนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย
อืม
มันก็เท่ากับว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจระดับสูงเลยนะแล้วเด็กสามคนนี้เป็นเราจะทำยังไง
อืม
แล้วจะให้ลุงทำยังไงแล้ว หมู่บ้านก็ค่อนข้างขาดแคลนด้วยช่วงนี้ เงินก็ไม่ค่อยมีจะจ้างภารกิจระดับสูง
อย่างนี้นี่เอง แล้วเรื่องซาบุสะนี่มันยังไงกันแน่
ก็คงจะเป็นนินจาที่โดนคนใหญ่คนโตเขาจ้างมา
อืม
เพราะว่าคนใหญ่คนโตรู้สึกจะไม่ยอมให้สร้างสะพานอะไรอะไรพวกนี้คือ เขาชอบหาคนมาขัดขวางตลอด เลยเขาเอาชาวบ้านไม่กล้าออกมาสร้างต่อเลยเหลือแค่ลุงคนเดียว
อ๋ออย่างนี้นี่เองว่าและทำไมไม่มีคนแอบในบ้านเอง
อ่าเข้าใจแล้วเพราะอย่างนั้นพวกเราสามคนจะต้องไปฝึกวิชาเพื่อจะรับมือกับซาบุสะ
อืมงั้นอีกสองชั่วโมงแล้วกันนะ
มันขอออกไปสูดอากาศข้างนอกสักแป๊บนึงแล้วกัน
อืม
ระวัง พี เอ็ม นะ
ฮะอะไรนะอาจารย์
ถ้าเอาแต่นั่งชิวๆแล้วจะไปเก่งไหมล่ะ
ฮะเดี๋ยวผมงงไปหมดแล้วอาจารย์นัทพูดก่อนก็ได้
ถ้าแต่นั่งชิวๆแล้วจะไปเก่งที่ไหน
ก็จริง
อืมนั่นสิ
ให้เวลาหนึ่งนาที
จะไปกินทัน
ไม่รู้โว้ย
อ๋อก็ได้ก็ได้งั้นไปไปไปหนึ่งนาทีเราออกไปก่อนเลยก็ได้ไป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 
หนึ่งนาทีรีบเลย
ไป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 
นั่งชิวจริงๆพวกเราเนี่ย
เราไม่ซ้อมวิชาเดินบนน้ำกันเหรอ
ใครก็ซ้อมกันยังไม่ดี
ซ้อมทำไมเอออย่าไปซ้อมเลยสาระ
จริงอันนี้จริงอะ
เห็นไก่อะเราเราไปเอาตูดไก่
ว่าแต่กินไอติมปะเอามาอยู่
อุ้ยไอติมอะไร
ไอติมอะไรอะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
แค่ตรงหัวหรือเปล่า
อืมนี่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 กูมีสเต็กอะไรวะ
เฮ้ยยังไงขาวๆปะ
ฮะ
โทษโทษไม่หา
อะไรของมึงเนี่ย
สเปคไงโอ้ไม่เล่นเลยเพื่อนเออ
ว่ามึงรั่วมึงว่ามึงรั่วมึงรั่วจริง
โทษโทษแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างวินมีแฟนกับเขาบ้างยังหน้าตาหล่อเหล่าแล้วเราอะ
ไม่มีเลยขอโทษทีช่วงนี้ก็แบบโสดซิงสวิงเกอร์เลยนั่นแหละ
โสดกูเชื่อแต่ซิงกูไม่เชื่อ
ไอ้ฮะ
เห็นเห็นเคยบอกอะไรอะไรคอคออะไรคอคออะไร
อ๋อกูขอพองมาเอ้ยไม่ใช่
ไม่โอ้โห
เรามาทำอะไรที่นี่เหรอ
อืมก็มาซ้อมไง
ฮะที่นี่นะ
เออเดินบนน้ำเนี่ยเวลาตกน้ำจะได้นี่เลย
โอ้มันไม่ร้อนไหมหรอควันขึ้นเลย
แหมเดี๋ยวเขาจะเรียกว่าซ้อมยังไงถ้าเราเอาสบายอ่ะ
แต่มันก็ร้อนไปก็ไอ้ตรงแม่น้ำตรงนู้นก็ได้ใช่ไหม
คิดซะว่ามาแช่น้ำแล้วกัน
เออทีเอ้า ไอ้ที่ไปไหนอะ
เขาไปเข้าห้องน้ำนี่ พอดีเห็น
กูไม่รู้เรื่องอะ
เห็นท้องเสียอยู่อ่ะ
ท้องเสียกูชัวร์ปะมึงว่ามึงว่าปะมึงแดกร้านไอ้อาหารร้านสกายแน่นอน
น่าจะใช่อ่ะ
ไออาจารย์ อืมมันเอ้ยเผาร้านกูด้วยแค้นที่เป่งเลย เฮ้ย แทน
ฮะว่าว่า
นาฬิกาเห็นปะคนนั้นอะหน้าต่างห้องเรา
เห็นเห็น
คือจะบอกว่ากูเคยปิ๊งเขาก่อนด้วยเมื่อก่อนด้วยเมื่อก่อนอะ
เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย จริงไหม
ใครจะไปบอกแล้ว
โอ้ยเขินใหญ่เลย ใจเย็น
ตอนนี้ก็ชอบอยู่แหละแต่แบบ ว่ายังไง
เดินเข้าไปบอกเลย
ว้าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว
ก็นายไง
ไม่ใช่กู
อ๋อเหรอ
ไอ ไอหัวดำๆอ่ะไอ้นั่นอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มันนะไม่ใช่ปากเสียปากหมานั่นนะ
เอาแล้วใครอ่ะนึกไม่ออก
ฮินาตะเขาชอบมองตลอดเวลาเลยอะแบบเขาเขาไม่เคยแลเขาเคยแลสายตามองเราเลยอะ
เอาไม่ลองไม่ลองไม่รู้
เออ เอาไงดีอะ
เข้าไปบอกเลยสักครั้งอืมสักครั้ง
คุยบอกว่าไงดีอะ
อันนี้ก็บอกไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
งั้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะโกนเรียกโอเคป่ะ
โอเคโอเค
ฮินาตะฮินาตะ เฮ้ยเขาไม่หันมาเลยอ่ะ
เข้าไปบอกใกล้ๆดิเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฮินาตะ ไม่สนใจหรอก
โอ้เขาไม่ได้ยินหรอก
เราเรียกดังๆเหรอ
ก็เข้าไปใกล้ๆเลยตะโกนอย่างงี้คอแหบพอดี
ไม่ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ว้าย ว้ายตก
มามามาเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
ร้อนร้อน
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเรียกอีกครั้งก็ได้
อ่าแล้วแต่
ฮินาตะ เฮ้ยเขามองแล้วเรา
เฮ้ยเอาแล้ว
ฮินาตะสวัสดี
เออมาใกล้ๆสิ
ใกล้ๆอะไรหรอ
เนี่ยเขาไปคุยเลยไปเร็ว เดินเข้าไปเลยเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนเนี่ย
มึงห้ามทิ้งกูนะ
เออไม่ทิ้งเนี่ยเดินไปเป็นเพื่อนเลยเนี่ย
มึงอย่าทิ้งกูเหมือนไอ้นี่นะเว้ยไม่ พูดแล้วมันไส้ใช่ไหม
อ๋ออันนั้นมันท้องเสีย
บอกแล้วอย่าไปกินร้านอาหารไอ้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 
เรากินเป็นมารยาทเฉย
เออฮินาตะสวัสดี
อืมสวัสดี
อ่าคือคือ คือคือว่า
อะไรหรอ
อ้าวคือคือคือว่า
ทำอะไร
เฮ้ยยุ่ง
เอาอะไรฮะอะไร
จะยุ่งมันเลยเออฮินาตะคือ บอกเลยดีว่า
ๆเฮ้ยตั้งสติก่อนใจเย็นเย็นเย็น
เอาบอกบอกนะบอกกันนะบอกกันนะ
นะบอกเลย
ฮินาตะคือว่าเราเราแอบชอบเธอมานานแล้วเออ
อืม
เออ
มีคนไหนไหมเนี่ย เออ
อืม งั้น อืมเราจะพิจารณาดูก็ได้แต่ว่าทำอะไรให้ดูอย่างได้ไหมอ่ะ
อะไรถอดเสื้อผ้าเหรอได้ได้ได้
ไม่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 ใช่
ฮะฮะ
เอ่อ
อ่ะอะไร
เดินบนน้ำให้ดูหน่อยสิ
โอ้โหโคตรง่ายเลยทำไมแทนเราที่นี่เพิ่งฝึกเดินบนน้ำใช่ไหม
ใช่เหรอ
นะทำไม่ได้
ลอง ดูลองดู
อ่าดูนะสามสองหนึ่งว้า ว้า ว้าไม่ด้วย
อ่า โอเค น่าจะพร้อมแล้วสินะ
ครับผมพร้อมแล้ว
เอาละวิชาจะสอนต่อไปนี้เป็นวิชาง่ายๆไม่ได้ยากอะไร แค่ปอกพวกเข้าปาก นั่นคือการ ทำกำแพงกันนะ
ทำ
จะทำให้ดูรอบหนึ่งก่อน
เฮ้ยอ๋อ ไอที่ตอนนั้นที่ซาบุสะใช่ไหมอาจารย์ ที่อาจารย์ช่วยพวกผมทันอ๋อ
คาถากำแพงดินใช่ไหมครับ
แน่นอนถูกต้องแล้วล่ะบอยโทษที
โอเค
เอาละ
แล้วมันทำ
วิธีมันไม่ยากเลย เพียงแค่เราใช้จักระรวบรวมที่มือแล้วก็ปล่อยลงดิน
อ๋อ
ไง
เดี๋ยวลองดู
เลย
ลอง
ทำดูด้วยกัน
เฮ้ยจึ๊บ ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ชุบ
น่าจิตทำได้ปะ
ทำไม่ทำไม่ได้ล่ะทำไม่ได้ยังไม่ได้กินข้าวข้าวอีกนะ
ฮะ
แล้วเหรอ
แล้วเหรอ
เฮ้ยน่าจืดพอแบบมีเทคนิคป่ะทำไม่ได้จริงๆอะ
โอ้ยมาถาม
เฮ้ยซากุ
ได้เฉย
ซากุระเดี๋ยว
เออ
เอ้ย
ยังไงอะ
เหมือน
เดี๋ยวลองทำอีกรอบ
ที่อาจารย์บอกเลยอะให้เอารวมจากะแล้วก็ ลงดินอึ๊บ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย อาจารย์ซากุระทำได้แล้ว
โอ้ซากุระเก่งมากนะเนี่ยเออทำไมพวกเธอทำไม่ได้เหรอซากุระยังทำได้เลย
ผมพยายามอยู่ก็ซากุระน่าจะเป็นคนคุมจักระดีที่สุดในกลุ่มเราแล้วมั้งนะ
ก็ต้องพยายามมากกว่านี้ เป็นนินจาก็ต้องทำให้ได้
แล้วอาจารย์จะให้พวกผมทำอีกสักกี่กำแพงอะถึงจะได้กินข้าวเนี่ย
อืม ก็ เอาน้อยๆกันสักสิบกำแพงไม่เสีย
สิบกำแพง
อ๋อ
โอ้ ตัวแห้งนอนสบายแน่นอนเอายังไงเนี่ยอันอันแรกก็ยังไม่ได้เลย เอายังไงดี ซากุระไหนๆก็สองแล้วอะทำอีกแปดให้หน่อยสิ ทำให้ดูหน่อยขอดูอีกรอบขอดูใกล้ๆ โอ้โห มัน
กะไว้ตรง
ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะดิมเรามัวแต่มองอยู่เฉยๆมันไม่ได้หรอกดิม
อ่ะ ลองก็ได้มะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยน้าจืดน้าจืดดูสิน้าจืด ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ยแต่มันเหมือนกันเลยนะแต่ของซากุระมันมันเอียงอ่ะของเรามันตรงอ่ะ เนี่ยน้าจืดมาดูดิ
มันแล้วแต่มันมันแล้วแต่การเอียงหรือเปล่า
นั่นสินะ
โอเค
ได้แล้วหนึ่งอันโอเค อาจารย์ผมได้แล้วนะหนึ่งอัน
ทำต่อไปอีก
ได้
เอาให้คล่องไปเลย
ได้ เฮ้ยจึ๊บอ๋อนี่ไงพออ๋อถ้าเกิดเราอยู่ในองศาเอียงมันก็จะเอียงตามเรานี่หว่า เข้าใจแล้ว เฮ้ยจึ๊บ โอ้จักระจะหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ยซากุระเอาจักระมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย โอ้ ไม่ยอมเฮ้ยจึ๊บ กึ๊จึ๊บ จักระหมดแล้วสิเอาได้แล้วนี่ไงอันนี้ของใครอะซากุระเหรอ
ถ้าซ้ำได้ชำนาญและเร็วกว่านี้อาจจะเลี้ยงราเมงก็ได้นะ
ราเมงโอ้โหจักระพุ่งพล่านเลยตอนนี้พร้อมพร้อมมา มา ราเมงเพื่อราเมงนี่ เอ้ยอาจารย์ถ้าเกิดเราวางแล้วเราสามารถยืนบนบนนั้นได้เลยปะ ผมอยากรู้อะ
อืม ไม่แน่ใจลอง โอ๊ย
งั้นเดี๋ยวผมลองดูละกันนะเฮ้ยจึ๊บ ไม่ได้ ไม่เป็นไรแต่ก็ได้หลายอันแล้วว่าผมไม่ได้นับอะอาจารย์
เออไม่เป็นไรจนกว่าจะคล่องนั่นแหละ
เฮ้ยจึ๊บ โอเค จะสร้างบ้านแล้วเนี่ยอาจารย์ดูดิเนี่ย อีกนิดนึงนี่ผมจะต่อเลโก้ได้แล้วเนี่ย
เออลอง
แต่ตอนนี้จะกำหมด
ลองทำเป็นกำแพงเมืองจีนดูสิอาจจะทำก็ได้นะ
กำแพงเมืองจีน โอ้ชี้หายแล้วอาจารย์เอ้ย ว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอีกสักสามกำแพงก็ได้นี่มันก็ใกล้ค่ำแล้ว
อ่ะสามกำแพง ได้อาจารย์จัดไป หนึ่ง หนึ่งแล้วอาจารย์ดูหนึ่ง สอง ขอชัดจักราก่อนตอนนี้จักราไม่ไหวแล้ว
ทำอะไรของนายเนี่ย
ฮะได้แล้วนี่ไงดูนะอีกรอบหนึ่งรอบที่สามหนึ่งสองสามอุ๊ยจึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ยในที่สุดก็ทำได้ อาจารย์ทำได้แล้วพวกผมสามคนกลุ่มเจ็ดทำได้แล้วโอ้
สุดยอดมาก
โหราเมงราเมงไปเลี้ยงราเมงเร็วอาจารย์
แล้วก็ราเมงที่ฉันบอกว่าจะเลี้ยงฉันโกหกนะ
อ้าว
ฮะ
อ๋อเปล่าพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น นู่นน่ะราเมงฉันสั่งอยู่ด้านหลังน่ะ
ไม่ เอาไปทุกคนราเมงราเมงราเมง
เออ
โอ้โห
ท่านซาบูสะ จะไปไหนครับ
ฮะ
ท่านยังเจ็บอยู่นะ
เอานะไม่มีเวลาแล้วแต่ก็ขอบใจนายมากนะ ไม่ได้นายคงโดนในนัดฆ่าแน่
เพื่อท่านผมยอมทุกอย่างครับ
ดีมาก งั้นพรุ่งนี้เรามาเริ่มกัน
ไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ understand.